นรกมันเปิดอยู่ทุกวัน มันก็ค่อนข้างปิดที่จะยากอยู่ แม้แต่เราปฏิบัติดีแค่ไหนก็ตาม ลืมตาขึ้นมายังเห็นนรกอยู่เนี่ย เห็นตัวมันงาม เห็นมันสิ่งที่เราอยากได้ เห็นในสิ่งที่ไม่ชอบนั่นแหละนรกทั้งหมด เห็นในสิ่งที่ชอบก็นรกอีกคือเก่า เป็นอวิชชา ชอบเด้เป็นตัณหา เป็นอวิชชาคือเก่า เห็นอันไหนไม่ชอบก็ไปพูดไปว่า เห็นอันไหนอยากได้ก็ไปดิ้นรนหามาซื้อมา ทุกอีก เป็นอวิชชาอีก ยึดแหละทีนี้ ซื้อมาไว้สะสมไว้ก็เป็นทุกข์ได้บ้านี่ บ่ได้ใส่จากเถื่อได้บ้านี่ แล้วก็เป็นอวิชชาล่ะ ตายไปก็ไปเฝ้าสิ่งของที่เราเป็นอยู่ ใช่ไหม สิ่งของเครื่องใช้นักบวชไม่จำเป็นนี่ ซื้อมาเยอะ ยึดแหละทีนี้ ไม่รู้ว่าจะใส่สุดใดดีได้ป่ะนี่ นักบวช ที่อาตมาเห็นนั่น เคยเห็นอยู่ สุดท้ายมาก็เอาไปเผาทิ้งหมด เคยเห็นแล้ว พอมาฟังแบบนี้แล้วอยากเผาทิ้ง สิ่งใดมันไม่จำเป็น ไม่ซื้อ ไม่เอามา เพื่อที่เราจะทำให้ตัวเองมีกายวิเวก อยู่อย่างสันโดษ เพื่อจะปิดประตูนรก แล้วก็เปิดประตูพระนิพพานใช่ไหม เพราะฉะนั้นปัญหานี่จะทำอย่างไร จะทำให้เชื่อแน่ ได้ว่า คนจะไม่ตกนรก และก็จะไม่เกิดในอบายภูมิ อย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นความคำถามของปุถุชนทั่วไปใช่ไหม โอ้จะทำยังไงเนาะจึงจะได้ไม่ เชื่อ จึงจะเชื่อพระพุทธเจ้าว่า สวรรค์มีนรกมีนะ พระพุทธเจ้าตอบไปเลยว่า ดูก่อนคหบดี เมื่อใดแลภัยเวรห้าประการของอริยสาวกสงบแล้ว เมื่อนั้นอริยสาวกย่อมประกอบด้วยธรรม อันเป็นแห่งโสดาปัตติสี่อย่าง และก็ ญาณธรรม อย่างประเสริฐ เราอยากเป็นไหมอริยะ คำว่าอริยะนี่ก็คือผู้ที่ ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปใช่ไหม อย่างเราเป็นสมมุติ สมมุติบุคคล พระภิกษุก็เป็น สมมุติสงฆ์ เรายังไม่ได้เป็นอริยะ อริยสาวกเห็นดีแล้วแทงตลอดด้วยปัญญา มีหรือยังปัญญาตอนนี้แต่ละคน ยังไม่เห็นความเกิดดับไม่มีปัญญาเด้อ อริยสาวกนั้นหวังพึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำหนดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้ว มีไหมเรา มีปิตติวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุกขติวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นโสดาบันแล้วเพิ่นว่า มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงตรัสรู้ในภายหน้าใช่ไหม อย่างที่อาตมาเคยพูดให้ฟัง ผู้ใดที่เห็นอารมณ์พระนิพพานครั้งที่หนึ่ง เป็นโสดาปัตติมรรค อารมณ์ที่ไม่เกิดไม่ดับครั้งที่หนึ่งเป็นโสดาปัตติมรรค แล้วเราจะได้รู้ไปที่นู่นเดี๋ยวจะเห็นเขาปฏิบัติแต่ละคนไปถึงไหนบ้าง แล้วเขาจะสอนให้เราไปเห็นผลในวันนี้เขาเรียกว่าโสดาปัตติผลจะได้หนึ่งคู่แล้วนะเออมาถึงจุดๆนี้ปฏิบัติต่อไปลุ้นเอาว่าจะได้เป็นสกิทาคาอนาคามีไหม มีอะไรคาหรือเปล่ามีหรือเปล่าคามี ภัยเวรห้าประการสงบแล้วเป็นไฉนดูก่อนคหบดีบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ บุคคลผู้ลักทรัพย์บุคคลผู้ประพฤติผิดในกามบุคคลผู้พูดเท็จ บุคคลตั้งอยู่ในความประมาท ดื่มสุราเมลัย ย่อมประสบภัยเวร อันมีในชาตินี้ด้วยนะภัยนั่นนะ ผู้ที่ทำห้าอย่างนี้ อันมีชาติบ้าง มีชาติหน้าบ้างด้วย คนที่ทำผิดศีลบ่อยๆย่อมเสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง คำว่าโทมนัสก็คือโทสะดิ ทุกขโทมนัสนะนะ เห็นอะไรเสียใจก็เป็นโทสะใช่ไหม ก็เพราะอะไรปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจารมีแต่กามมาราคะ มีแต่ขโมยมีแต่ฆ่าสัตว์มีแต่ดื่มสุราน้ำเมา มีแต่โกหก กาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทเนี่ย ดื่มน้ำเมาคือสุราเมลัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสงบแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภัยเวรห้าประการนี้สงบแล้ว เราสงบหรือยัง อยู่ทางโลกรักษาศีลห้าเยอะไหม เกินสามไหมถ้าเกินสามถือว่าดีนะ ถึงสามก็ยังดีอยู่อริยสาวกย่อมประกอบด้วยธรรม อันเป็นองค์แห่งโสดาปัตติสี อย่างเป็นไฉนดูก่อนคหบดีอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในตถาคต เราเลื่อมใสหรือยังตอนนี้ ทุกคนมีความเลื่อมใสแต่ภายในยังไม่เที่ยงใช่ไหม แต่วันใดวันหนึ่งที่เราเห็นอารมณ์พระนิพพานล่ะเชื่อว่าพระนิพพานมีจริงในเวลานั้น เลื่อมใสอย่างไม่มีประมาณ พอเราเห็นกับตัวเองเราจึงจะเลื่อมใสใช่ไหม ตอนนี้ความเลื่อมใสของเราเป็นแค่ยังไม่ถึงกิริยาจิตใช่ไหม เป็นแค่กิริยาแต่ยังไม่มีจิต เลื่อมใสมากในองค์ตถาคตนี่ เราสร้างเองก็ได้ความเลื่อมใสแต่ภายในจิตยังไม่เห็นความเกิดดับในภวังค์คือการเปิดประตูให้เห็นใช่ไหม ที่อาตมาพูดนะลึกซึ้งนะ โดยมีความเลื่อมใสโดยไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมแล้วก็ในพระสงฆ์ เรามีครูบาอาจารย์ที่ให้เลื่อมใสหรือยัง เรามีพระธรรมที่เราเคยได้ยินแล้วเข้าใจแล้วหรือยัง เรามีความเคารพองค์ศาสดา หรือยัง อันนี้ก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทอีกแล้ว ถ้าดับในสิ่งสิ่งนี้แล้วในวิปัสสนาญาณญาณที่เจ็ด อุทยพยายานบ้างพิจารณาให้เห็นนิโรธดับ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  ดับไปแล้วเห็นอารมณ์พระนิพพานครั้งที่หนึ่งก็เป็นโสดาบันแต่ตอนนั้นตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโสดาบันทีนี้มานอนคิดทีนี้กลับมานอนคิด เห็นความไม่เกิดไม่ดับอยู่ตลอดเวลาในเวลานั่งสมาธิพิจารณาไตรลักษณ์อยู่ในนิโรธมรรคเกิดขึ้นใช่ไหม โอ้องค์สุดท้ายเลยนี่เนี่ย มรรคเกิดขึ้นนะ มรรคสัจจะเกิดขึ้นยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร พอพิจารณาไปเรื่อยๆจนเข้าใจว่าโอ้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่ดับคืออารมณ์พระนิพพานนะ หน้าตาผ่องใสแต่ทีนี้หน้าตานี่ผ่องเลยวันนั้นเลย ผ่องตอนเข้าใจนะตอนที่ยังไม่เข้าใจยังมืดอยู่ ในเวลานั้นหน้าตาผ่องใสแต่ทีนี้นี่ของแท้นี่นี่ผ่องใสของแท้อันนี้นะ ทั้งกายทั้งใจผ่องใส ไปหมดนะเพราะว่าเชื่อในองค์ตถาคต เชื่อในพระธรรมที่ตัวเองเรียนเชื่อในพระสงฆ์ที่เขาสอนเรานี่เขาจึงเข้าใจว่าเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงเพราะเห็นอารมณ์พระนิพพานด้วยตนเอง ด้วยตนเองในที่นี้คือธรรมที่ตถาคตชี้ให้เราเห็นนั่นเอง ธรรมนั้นน่ะ ตถาคตเป็นผู้ชี้ชี้ทางใช่ไหมเชื่อแล้วทีนี้ว่าพระนิพพานมีจริงสุดท้ายมาองค์สามอย่างประกอบครบหมดเลยเพราะเห็นอารมณ์พระนิพพานด้วยตนเองใช่ไหม ย่อมประสบด้วยศีลพระอริยะ เจ้าปรารถนาไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พ้อย ถ้าเป็นไทยเลยแหละถ้าคนลาวก็เป็นลาวเลยแหละโลกนี้ไม่ใช่ของเราแล้ว อันวิญญาชนสรรเสริญด้วยตัณหาแล้วก็ทิฏฐิไม่ครอบงำว่าตัณหาคือตัวสร้างภพใช่ไหม ก็เพราะตัณหานี่แหละความรักความชอบใจนี่แหละสร้างยึดมั่นแต่แม่ยึดแต่แม่ลูกหลาน ใครมีลูกมีหลานยึดในลูกหลานก็ได้เกิดเป็นลูกหลานในสติปัฏฐานสี่บอกไว้ ในสติปัฏฐานสูตรบอกเอาไว้บุคคลใดที่ยึดแต่ลูกแต่หลาน ยึดแต่ลูกห่วงลูกห่วงหลานรักคนนั้นรักคนนี้รักครอบครัว ก็ได้เกิดมาร่วมครอบครัวกันอีกใช่ไหมนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายอย่ายึดแบบนี้เด้อ คนเราเกิดมาแล้วต้องเอาตัวเองให้รอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไม่ครอบคำด้วยตัณหาแล้วก็ทิฏฐิได้ เป็นไปเพื่อ สมาธิไม่สมาธิเป็นอริยะบุคคลไม่ได้ยุคนี้ ย่อมประกอบด้วยธรรม อันเป็นองค์แห่งโสดาปัตติมรรคนั่นเอง เคยได้ยินคำว่าญาตธรรมอันประเสริฐอริยสาวกเห็นดีแล้วไหมแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาเป็นไฉน เจริญสมาธิอย่างเดียวไม่พอกำหนดอานาปานสติอย่างเดียวไปพระนิพพานไม่ได้ ต้องเจริญถึงสมาธิแล้วก็ไปปัญญาเพื่อที่จะแทงตลอดรู้แจ้งแทงตลอดด้วยอริยสัจทั้งสี่ ด้วยการเห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญา อริยสัจข้อที่หนึ่งยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณข้อที่สองก็ยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณผู้ที่จะปฏิบัติวิปัสสนาญาณคือต้องมีอารมณ์เป็นอริยสัจข้อที่หนึ่งและข้อที่สองการเจริญไตรลักษณ์อยู่ในนิโรธา ดูก่อนคหบดีอริยสงฆ์ในธรรมวินัยนี้กระทำไว้ในใจแล้วโดยแยบคาย ถึงปฏิจจสมุปบาท เป็นอย่างดีแล้ว นั่น เริ่มเชื่อพระพุทธเจ้าด้วยอย่างว่าผู้ไม่รู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทมันจะหลุดพ้นปิดประตูนรกได้ไหมทีนี้ ให้เข้าใจดีๆแล้วก็ตั้งใจซะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวจะว่าอาจารย์มนตรีโกหก เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนั่นแหละที่เราศึกษากันนั่นเมื่อสิ่งนี้ดับมันจึงดับใช่ไหมถ้าเกิดสายดับ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารเพราะอวิชชาเกิดขึ้นปฏิสนธิขันธ์ห้าเกิดในครรภ์มารดา เพราะอวิชชาเกิดขึ้นภวังค์เกิดขึ้นภวังค์ก็คืออะไรการที่อาตมาบอกให้ไปเปิดดูว่าแล้วมันมีอะไรอยู่ในภวังค์นะ เข้าใจดีขึ้นแล้วไหม เพราะอวิชชาเกิดขึ้นจุติจิตจึงเกิดจุติก็คือตายจิตคือยังไม่เกิดคือรอจิตดวงสุดท้ายหรือวิญญาณปัจจยานามรูปัง เข้าใจให้ลึกซึ้ง เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลอวิชชาเป็นปัจจัยตัณหาอุปาทานก็มารวมกองอยู่ที่ อวิชชา ความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งมวล เพราะฉะนั้นพยายามอย่าไปยึดยึดอะไรก็ตามที่อาตมาพูดสี่อย่างอย่าไปยึดมันยึดแล้วมันทุกข์อย่าไปยึดอีกในชีวิตหน้า จึงมีด้วยประการฉนี้ที่ตถาคตว่า ถ้าอวิชชาดับนู่นสังขารจึงดับนั้นเราจะดับอวิชชาได้อย่างไรยังไม่เห็นอวิชชาเลย ดูก่อนคหบดีเมื่อใดแลภัยเวรห้าประการนี้ของอริยสาวกสงบแล้วเมื่อนั้นอริยสาวกประกอบด้วย ธรรม เป็นองค์แห่งโสดาปัตติสี่ ด้วยญาณธรรม ย่อมประเสริฐแบบนี้สาวกนั้น หวังพึงอยู่พยากรณ์ด้วยตัวเองได้ว่าเราเป็นผู้ มีนรกเป็นที่สิ้นแล้ว ใครเปิดประตูจิตได้ก็ได้สิ้นแล้วนรกชีวิตนี้ ใครเปิดประตูจิตได้ ก็ได้เข้าฌาน ตายไปก็ได้เกิดเป็นพรหมอรูปพรหม เราอยากเป็นอะไรเราก็ต้องตัดสินใจเลือกเอา ในชีวิตของคนทางโลกก็จะพูดว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่อาตมาบอกคำเดียวว่าเลือกเกิดได้แน่นอนถ้าเราปฏิบัติธรรมใช่ไหมถ้าไม่ปฏิบัติธรรมอยากเกิดเป็นอะไรได้เป็นไหมไม่ได้ปฏิบัติเลย อยากเกิดเป็นเทวดานางฟ้าก็ไม่ได้เป็น อยากเกิดเป็นพรหมรูปพรหมก็ไม่ได้เป็นเพราะว่ายังมีการยึดมั่นถือมั่นในหลายๆอย่าง อยากเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็น วันใดวันหนึ่งที่เราเอาตัวเองให้รอดแล้วเราสามารถไปพาคนอื่นเป็นแบบเราได้เหมือนกันแบบตถาคต เพราะในทางการปฏิบัตินี้ยังมีอยู่ชัดเจนมาก แล้วก็จริงจัง เพราะทุกคนสามารถหลุดพ้นได้ทั้งหมดเลย ไม่อยากให้ทุกคนทุกท่านได้หลุดพ้นด้วยการคิดเอาเอง ว่าเราเป็นแล้วเห็นแล้ว ตราบใดที่เรายังไม่เห็นความเกิดดับของรูปของนามยังไปไม่ถึงอะไรเลย ยังไม่มียังไม่เข้าใจแม้กระทั่งทุกข์ ความเกิดของความดับของรูปของนามเห็นด้วยแสงแห่งปัญญาเพราะฉะนั้นจำเป็นไหมเราจะต้องมานั่งสมาธิให้เกิดแสงแห่งปัญญา เราจะมาตัดตัณหาออกจากภพนี้เราจะมาตัดออกสิ้นซะนายช่างปลูกเรือนนี่ที่เราสวดกันนะนะ โอ้ดูก่อนนายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว ร่างกายของเราเป็นแค่บ้านเช่า วิญญาณหรือจิตของเรานามธรรมเป็นที่อาศัย เป็นที่อาศัย เราจะมองย้อนไปดูในร่างกายของเราภายในคือ ที่อาศัยคืออะไรหัตถยวัตถุใช่ไหม ภวังค์คืออะไรสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจำเป็นไหมต้องมาเจริญสมาธิ หรือจำเป็นไหมจะต้องหลุดพ้นจากสังสารวัฏ หรือว่าจำเป็นไหมที่จะต้องปฏิบัติให้เห็นอดีตชาติก็จำเป็นที่สุดแล้วบางคนบอกว่าไม่อยากเห็นแสง ไม่อยากเห็นอดีตชาติอันนี้ก็ไม่อยากหลุดพ้นใช่ไหม เพราะผู้ไม่รู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทมันจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏก็ไม่ได้ บางคนบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาแสงแสดงว่าคนนั้นไม่ต้องการพระนิพพานใช่ไหมถ้าไม่มีแสงมันจะเห็นพระนิพพานได้อย่างไรใช่ไหม เพราะว่าแสงเป็นตัวส่องให้รู้ให้เห็นธรรมตามความเป็นจริงนี่ที่อาตมาพูด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติไป เพื่อที่จะตัดตัณหาออกให้มันสิ้นไปนั่นคือในช่างปลูกเรือนไม่ต้องไปดิ้นรนหามันในช่างปลูกเรือนผู้รับเหมานี่ มาสร้างบ้านเรือนให้เราอีกนี่นะ ถ้าเราตัดตัณหาได้เราก็ไม่มีบ้านบ้านก็คือร่างกายร่างกายของเราเป็นแค่บ้านเช่า วิญญาณจิตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นที่อาศัย ถ้าเราไม่สร้างมันขึ้นมาวิญญาณเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มี ที่สำคัญเรากำลังพยายามสร้างมันขึ้นมานี่นะโอ้ยขอให้เราได้เกิดเป็นคนรวยนะ อย่าได้เกิดมาขี้เหร่แบบนี้เลย ขอให้เกิดมาเป็นคนสวยๆรวยๆอย่าได้มีหนี้เกิดมามีเงินท่วมหัวเอาคำไปฝากไว้ธนาคารปุดะ เป็นอวิชชาทั้งหมดเลยนะปรุงแต่งเอาเองใช่ไหม